สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว Metal Build Gundam Exia Repair ร่างหนึ่งนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะต่อจากตัว Exia ร่างปกติเลยนะครับ เพราะว่าจะผลิตในช่วงปีเดียวกันครับ สองพันสิบสาม นะฮะพูดง่ายๆก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นงานย้อม <laughs> โอเคนะครับ เรามาดู box art กันก่อนนะครับ ก็ตัว box art ก็จะเป็นรูปดีไซน์ของเจ้าตัวหุ่นนะครับ แต่ว่าจะมีรูปแบบเป็นรอยถลอกอะไรพวกนี้นั่นคือเป็นรอยที่แบบว่าเสียเกิดความเสียหายมาแล้วนะครับ ข้อมูลก็ตรงนี้ก็จะเขียนบอกไว้เลยนะครับ Gundam Exia Repair นะครับ มี code name อะไรชื่ออะไรนะครับ อยู่หน่วยงานของอะไรนะครับ นักบินคือใครอะไรนี้นะครับ ก็คือบอกเหมือนกับตัวปกติเลยนะฮะ ด้านล่างก็จะมีโลโก้ของ Bandai และ Tamashii ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผลิตในปี สองพันสิบสาม Made in China นะฮะ ด้านล่างตรงนี้ นี่นะครับ Made in China นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่างานสำเร็จรูปส่วนใหญ่เนี่ยของฐานผลิตของ Bandai เนี่ยจะอยู่ที่ China หรือเมืองจีนนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเป็นของปลอมนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีงานจีนด้วยนะครับ ตัวพวก Metal Build นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆก็ ราคามันก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูใกล้ๆตัวงานของพวกงานจีนอะไรพวกนี้เราก็อาจจะเห็นความแตกต่างนะครับ งานจีนตัวพวกนี้ผมไม่ได้เก็บไว้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเก็บงานของ Bandai เท่านั้นนะฮะ อ่ะเรามาดูด้านหลังกันนะฮะ โทนสีของบล็อกค่อนข้างที่จะออกแนวเข้มๆนะฮะ มืดๆอ่า โอเค มาดูด้านหลังกันนะครับ ก็จะมีภาพ action นะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็คือเจ้า Repair ร่างแรกเนี่ยก็คือตามภาพอนิเมะเลยเนื้อของซีซั่นสองตอนแรกนะครับ เพราะมันมีอยู่แค่ตอนเดียวนั่นแหละนะ แล้วก็โดนฟันเละไปเลยนะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีร่างของเอ่อ Repair สองนะครับ ตอนท้ายซีซั่นของซีซั่นสองที่สู้กับโอกันดั้มนะฮะ ก็คือในชุดนี้เนี่ยมันจะแถม part เสริมสำหรับ Repair ร่างสองมาให้ด้วยครับ ชุดหนึ่งชุดหนึ่งที่ว่าร่างปกติเนี่ยมันแถม part เสริมที่ว่าเป็นของ Repair สาม แต่ชุดนี้แถมของ Repair สองนะฮะ โอเคนะฮะ ด้านตรงนี้นะครับก็จะมีภาพใกล้ๆอ่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพของรายละเอียด detail ของตัวหุ่นนะครับว่าหน้าเละไปครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะครับ มีรอยถลอกรอยทะเลอะอะไรพวกนี้นะเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็มีผ้าคลุมนะฮะ แล้วก็ทำท่า action อะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ภาพตัวอย่างนะครับ อ่ะถัดมาเรามาดูด้านข้างกล่องนะฮะ นี่ นะด้านข้างกล่องก็นี่นะฮะก็จะมีหัว Exia แล้วก็มีรอยถลอกอะไรอย่างนี้นะครับคือค่อนข้างที่จะสวยนะฮะตัวเนี้ยนะผมยอมรับว่ามันสวยนะครับดีไซน์ก็ออกแปลกๆนะฮะ ถัดมานะครับตอนนี้ผมแกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าชุดนี้เนี่ยมันให้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะนี่ครับตรงนี้นะครับก็จะมีมือสำรองให้มานะครับมือสำรองที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเฉพาะมือขวาเท่านั้นนะฮะของตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ด้านขวาตรงนี้นะครับจะเป็นพวก part ที่เอาไว้เปลี่ยนเป็น repair ร่างสองนะครับแล้วก็เข่าสำรองอีกอันนึงตรงนี้นะครับ โอเคนะ ถัดมาอันนี้จะเป็นผ้าคลุมนะผ้าคลุมจะมีสองส่วนนะครับจะเป็นผ้าคลุมทำมาจากน่าจะเป็นยางนะครับไม่แข็งมากนะฮะโทนสีต้องบอกว่าทำออกมาดีนะฮะก็แยกสีออกมาก็จะเป็นเขียวเข้มอะไรพวกนี้นะฮะเทาหนึ่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็ด้านปลายเนี่ยก็จะทำเป็นรอยผ้าเหมือนเป็นผ้าขาดนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบว่ารอยดำๆเหมือนเป็นรอยไหม้อะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะฮะ นี่ นะ ถัดมานะครับก็มีฐานตั้งนะครับฐานตั้งก็นี่ครับ ก็จะเป็นลาย damage อยู่นี่นะฮะเป็นรอยเป็นอะไรพวกนี้นะครับสวยงามถัดมานะครับก็คือตัวหุ่นนะฮะอันนี้ก็พวกงาน Metal Build เนี่ยจะเป็นหุ่นสำเร็จรูปนะครับเราไม่ต้องมาประกอบอะไรเลยนอกจากว่าเวลาเปลี่ยน part อะไรพวกนี้นะก็จะมีแกะถอดอะไรนี้บ้างนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือคู่มือนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันนะฮะ นี่นะครับก็จะบอกหน้าแรกบอกรายละเอียดว่าในชุดนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะฮะ ต่อมาหน้ากลางนะครับก็วิธีติดตั้ง จี เอ็น Drive นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเขาสำรองอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ใส่ part จี เอ็น Source นะครับว่าวิธีทำซ้ำทำยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ ถัดมาด้านนี้นะครับด้านขวาตรงนี้นะครับก็บอกวิธีติดตั้งผ้าคลุมนะฮะทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็แยกรายละเอียด ปรับสูงต่ำอะไรพวกนี้ได้นะครับปรับหน้าปรับหลังอะไรพวกนี้ได้นะฮะ ด้านล่างก็ติดที่ฐานนะครับวิธีติดฐานนะฮะ ถัดมานะครับด้านนี้นะครับก็จะบอกวิธีใส่ part Repair สอง ตรงนี้นะครับ Repair สอง ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมี Exia ร่างปกติก่อนนะครับถึงจะใช้ได้นะเพราะว่าไอ ชุดนี้เนี่ยมันมีแขนข้างเดียวเพราะนั้นติดตั้งไม่ได้นะครับก็คือเอาเป็นของแถมอะนะฮะ อันนี้ก็ยังบอกวิธีติดตั้ง Repair สอง อยู่นะฮะ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดู part ที่เขาให้มากันนะฮะก็เริ่มที่มือก่อนนะฮะมือก็เฉพาะมือขวาเท่านั้นนะฮะอันนี้จะเป็นแบบกำอย่างเดียวนะฮะนี่ นะฮะ ถัดมาก็อันนี้เป็นแบบจับ นะฮะ ถัดมาก็แบบจับเช่นเดียวกันครับแต่ว่าแบบเอียงๆนะฮะจับแบบเอียงๆ ถัดมาก็แบมือ นะฮะ โอเคครับแล้วก็เขาสำรองอีกอันนึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของร่าง Repair สองละ ก็จะเป็นสนับหน้าแข้งคู่หนึ่งนี่ถัดมานะครับก็หัวไหล่ของมันนะฮะก็เอามาคู่หนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็น Repair สองมันจะเป็นสองขีดตรงนี้นะครับถ้าเป็น Repair สามมันจะเป็นสามขีดนะครับตรงเส้นสีขาวเหมือนเป็นยศเป็นบั้งนะฮะ นี่ด้านหลัง ถัดมาก็อันนี้ไม่แน่ใจตรงไหนนะฮะตรง มือหรือเปล่าหรือว่าช่วงน่องนะฮะอันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น จี เอ็น Drive หยิบไม่ขึ้นโอเค จี เอ็น Drive อันนี้จะแบบว่าคล้ายๆกับช่วง ที่สู้กับโอกันดั้มนะฮะที่ว่ามันเปิด R ออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้นะมันจะ R ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ช่วงเหตุการณ์สุดท้ายแล้วที่ว่าสู้กับโอกันดั้มนะฮะถ้าใครดูจะเข้าใจนะ หมุนไม่ได้นะครับอันนี้หมุนไม่ได้นะ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันนะฮะเริ่มจากส่วนบนที่หัวกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้หัวของมันค่อนข้างที่ทำออกมาดีนะฮะแล้วก็เด่นเลยนะครับตรงนี้นะเราจะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยมีรอยผ่านการสู้รบมานะฮะจะเป็นรอยแตกละเอียดออกมาแล้วนะครับเห็นเบ้าตาสีแดงนะฮะตรงนี้ นี่นะเหมือนคนเหล็กเลยนะฮะ ที แปดร้อย นะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีรอยคราบไหม้ต่างๆนะครับแล้วก็เห็นโครงในของตัวหุ่นนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรอยบาดแผลรอยบาดโดนฟันอะไรพวกนี้นะครับที่หัวก็เช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้นะครับก็จะมีรอยเช่นเดียวกันนี่ นะครับ ส่วนหน้าอกนะครับ ตรงหน้าอกหลักๆเลยก็ตรง สีเขียวตรงนี้นะครับเคลียร์ใสของมันนะฮะก็เป็นรอยร้าวรอยแตกนะครับ ตรงนี้ก็หายไปอันหนึ่งนะฮะหายไปนะฮะตรงสัญลักษณ์ Celestial Beam ก็เหมือนเป็นรอยถลอกนะครับโดนขูดออกอะไรเงี้ยนะเสาอากาศตรงนี้ก็เหลือแค่ข้างเดียวนะฮะตรงนี้นะครับ นี่ นะถัดมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงเบ้า เป้าของมันนะฮะก็จะเป็นรอยถลอกอะไรพวกนี้นะนี่นะฮะพวกรอยอักษรอะไรพวกนี้ก็เหมือนแบบโดนขูดหายไปอะไรเงี้ยนะฮะให้เห็นว่าเออผ่านสู้รบมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลยนะ โอเคนะครับ ถัดมาด้านล่างอีกนะฮะ ที่ขากับต้องน่องอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ก็กระโปรงแหว่งไปครึ่งหนึ่งนะก็จะเห็นเลยว่าข้างในของเอ่อตัวหุ่นเนี่ยเป็นเหล็กนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กเลยนะครับไดแคสนะฮะ ถัดมาตรงนี้นะครับน่องของมันก็ทำสี คราบน้ำมันอะไรเนี่ยนะครับคราบเลอะคราบดำนะฮะ ถัดมาตรงนี้นะฮะข้างล่าง หัวเข่าสนับเข่าอะไรอย่างนี้ก็หายไปข้างหนึ่งนะอันนี้หายไปนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นรอยคราบไหม้คราบดำนะฮะตรงนี้นะครับ นี่ ฝ่าเท้าของมันก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีรอยคราบตรงนี้นะฮะเลอะนะฮะทั้งสองข้างนะฮะ ถัดมาด้านข้างนี้นะครับก็จะติดเป็นผ้าคลุมนะฮะ เริ่มที่ด้านบนอ่านี่นะผ้าคลุมก็แยกออกมานี่นะเป็นสองส่วนนะครับที่เมื่อกี้ให้ดูนะฮะ อ่าได้หมุนได้ปรับอะไรพวกนี้ได้อยู่นะฮะตรงนี้นะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ตรงเทียร์สายของมันเนี่ยก็หายไปแล้วนะฮะโดนแกะออกอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> โอเค ด้านหลังอ่ะ มาด้านหลังกัน อ่ะ ด้านหลังเนี่ยก็ ยังสวยสะอาดอยู่นะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้โดนโจมตีเท่าไหร่หรือเปล่านะฮะที่ตรงช่วงข้างบนนะฮะนี่นะครับสวยใสอยู่นะฮะนะตรงนี้เคลียร์ใสยังติดแจ๋วอยู่ <laughs> น่าจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับเพราะโดนอาจแต่ข้างหน้าอะไรเงี้ยนะ อ่ะกระโปรง นะครับกระโปรงก็จะมีรอยคราบไหม้นะครับคราบแหว่งคราบไหม้ อืมเปิดนะฮะ นี่นะครับตรงศูนย์ศูนย์หนึ่งตรงนี้ก็จางไปนะฮะ ถัดมานะครับตรงข้างล่างขาของมันเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนจะทำเป็นรอยเอ่อเขินนิดนึงอ่ะนะครับเขินนิดนึงนะฮะแล้วก็ช่วงตรงนี้ก็จะเห็นเป็นรอยถลอกนะครับคราบดำอะไรพวกนี้นะฮะข้างล่างขาของมันนะฮะ ถัดมาอ่ามาดูที่ ด้านขวากันนะครับ ก็จะมี จี เอ็น Source นะฮะตรงนี้ นะครับ จี เอ็น Source ก็หักไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะที่ปลายของมันหักไปนะฮะตรงนี้ นะหักไปเรียบร้อยนะครับสู้กับเกแฮมช่วงสุดท้ายนะฮะแล้วก็มีรอยบิดหักตรงดาบของมันนะฮะตรงนี้นะครับ ส่งตรง ที่ถือตรงนี้นะครับก็จะเป็นรอยคราบดำตรงนี้ รอยคราบดำนะฮะ ลองเอา Exia ร่างปกตินะครับมายืนเทียบกับ Repair หนึ่งดูนะฮะก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับว่ามีอะไรที่เสียหายไปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> นะครับก็ที่บอกไว้นะครับ แต่ตัวของ Repair หนึ่งตรงนี้เนี่ยโทนสีของมันที่ทำเป็นรอยเลอะรอยเขอะอะไรพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่างาน Metal Build เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเป็นงาน สีแบบว่าปกตินะครับไม่มีงานที่แบบเป็นงานเลอะรอยเขอะอะไรพวกนี้นะครับมีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะของงาน Metal Build นะครับและทำออกมาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็รายละเอียดทำออกมาดีนะฮะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของตัวนี้กันนะครับก็ มาดูที่ส่วนหัวก่อนอ่ะหัวก็เหมือนเดิมนะฮะก็ขยับได้สามร้อยหกสิบนะฮะแต่ก็หมุนซ้ายหมุนขวาปกติก็พอนะครับตรงนี้ก็พับเก็บได้นะครับเสาอากาศของมันนะฮะ อ่ะที่เอวนะครับก็เช่นเดิมนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับโยกไม่ได้นะครับเอียงเอียงไม่ได้นะครับถ้าเป็นพวกงานเอ่อ กันพาจะทำได้นะแต่อันนี้ทำไม่ได้นะครับโยกไม่ได้นะ อ่ะ มาที่แขนข้างนี้ก็แล้วกันนะครับก็ปรับอะไรได้อ่ะนี่นะครับสอง step นะฮะขึ้นออกมาได้สูงนะฮะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับงาน Metal Build นะฮะนี่ นะครับ ถัดมาก็ขาอ่ะ นี่นะครับงอได้ขนาดนี้นะฮะ ก็มาข้างหน้าได้อีกไหมอ่ะก็เป็นท่าเตะอย่างนี้ได้นะฮะงอมาข้างหลังก็ได้อยู่นะครับนี่ แบบนี้ นะฮะ ส่วนตัวนะครับตัวนี้ของผมเนี่ยเอวมันค่อนข้างที่จะหลวมนะฮะเนี่ยฮะค่อนข้างจะหลวมมากเลยนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะฮะ ถัดมามาดูที่ผ้าคลุมนะฮะที่ผ้าคลุมเนี่ยมันจะมีจุดขยับหลักๆก็คือสองจุดนะครับแล้วก็ปรับสูงปรับเอียงอะไรพวกนี้ได้ระดับหนึ่งนะฮะนี่นะครับ ทำให้มันพัดไปด้านหลังก็ได้นะเหมือนโดนลมพัดอยู่นะฮะนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็น่าจะปรับขึ้นมาอีกได้นิดนึงอ่าอะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้ เปล่าอ่าเนี่ยฮะ นี่นะครับ ก็ดูสวยงามนะฮะ ตอนนี้นะครับผมลองเอาตัวหุ่นนะฮะมาใส่ที่ฐานของมันแล้วก็ลองทำท่า action ดูนะครับก็แน่นอนนะครับมาตรฐานของ Metal Build เนี่ยทำท่า action ยากๆได้อยู่แล้วระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าข้อต่อหรือว่าจุดขยับอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนี่นะครับแขนอะไรพวกนี้ยืดออกไปก็ไม่ตกนะฮะไม่ตกเลยนี่นะฮะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับเราจะทำท่า ฟันสูงๆก็ได้นี่นะฮะ นี่ ไม่ตกนะฮะแขนค่อนข้างจะมั่นคงนะฮะตรงนี้ นี่นะครับปล่อยไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ส่วนตรงผ้าคลุมนะฮะก็ที่ให้ดูจุดขยับไปเมื่อกี้นี้เราก็สามารถจะปรับแต่งโยกขึ้นโยกลงอะไรพวกนี้ก็ได้อยู่นะฮะนี่นะฮะ ส่วนขาก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ปรับให้มันทำท่าลอยทำท่าบินอะไรเงี้ยนะฮะก็ได้หมดนะฮะ โดยรวมสำหรับผมนะครับว่างาน Metal Build Gundam ExiaRepair หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันคุ้มไหมนะฮะก็ส่วนตัวก็คิดว่าคุ้มนะฮะตัวนี้นะครับราคามันจะถูกกว่าตัวปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่า part มันก็น้อยกว่าใช่ป่ะมันก็ต้องถูกกว่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวนี้น่าจะประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับประมาณประมาณนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ ผมไม่แน่ใจว่าราคามันจะดีดหรือเปล่านะครับว่าตัวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับพวกงาน Metal Build นะฮะมันจะมีข้อเสียหลักๆก็คือ หนึ่ง ราคาแพงใช่ไหมราคาแพงราคาสูงแล้วก็สองก็ มันจะไม่ค่อย reproduct นะครับก็คือมันจะอย่างมากก็คือมีประมาณล็อตหนึ่งล็อตสองนะครับพอหมดแล้วก็หมดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวปกติไม่ใช่ limited อะไรพวกนี้ก็ตามนะฮะถ้าตัวไหนกระแสดีหมดไวนะครับตัวไหนกระแสดีราคาก็ดีดนะฮะดีดไปดาวอังคารไปดาวไซย่าอะไรก็มีนะฮะ ส่วนตัวนะครับผมเองก็ชอบภาค ดับเบิลโอ นะครับแล้วก็ชอบ หุ่น Exia กับ ดับเบิล โอ อะไรอยู่แล้วนะฮะก็พอมาเจอตัวนี้เนี่ยก็ยิ่งตอบโจทย์ของเรานะฮะก็คิดว่ามันสวยแล้วแหละนะฮะแล้วงาน Metal Build ก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่ค่อยทำลายที่ว่าเป็นสีเลอะสีเขอะอะไรพวกนี้นะครับรอย damage อะไรพวกนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะฮะงาน Metal Build นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับถ้าหากใครที่อยากจะเก็บ Exia ให้ครบทุกร่างเลยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมันมี Repair สี่แล้วนะครับถ้าคุณต้องการ ร่างหนึ่งร่างสองร่างสามนะครับแล้วก็ตัวปกติเนี่ยคุณก็ต้องมี Exia ร่างปกติอีกสองร่าง <laughs> นะครับก็ที่ผมเคยพูดในคลิปครั้งก่อนนะก็ นะฮะถ้าอยากจะได้มี Repair สาม Repair สองเนี่ยก็ต้องมีเจ้า Exia ร่างปกติก่อนนะครับแล้วก็เอา part ที่ให้มาเนี่ยเอาไปเสริมติดนะฮะตรงนี้นะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะนี่นะครับ นะก็อย่างที่ย้ำไว้ฮะว่า Exia ร่างปกติตอนนี้นะที่ผมเคยเห็นล่าสุดก็ เก้าพัน ขึ้นนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะสูงเกินไปนะผมเองก็ไม่เอาละไม่สู้ละนะครับเอาแค่นี้พอกันแล้วกันนะครับไปเก็บตัวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะชอบมันมากแค่ไหนก็เอาแค่นี้แหละ <laughs> อิ่มแล้วครับนะฮะจุกละโอเคครับคลิปนี้ผมก็มาพูดคุยรีวิวกันนะฮะก็ถ้าหากข้อมูลตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็สามารถพูดคุยในช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับและก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ทางเรานะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย